หวังเย่าตอนที่สองร้อยยี่สิบหกซากปีศาจอ ต้นไม้เลือดที่อยู่มาหลายร้อยปีกลับต้องโดนโค่นลงในวันนี้ หวังเย่าไม่ได้คิดอะไรมากกับการโค่นต้นไม้นี้เขากับเจ้าเมื่องอซีลอยอยู่เหนือส่วนลำต้นที่เหลือ ต้นไม้นี้ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงแต่ไม้ส่วนที่เหลือนั้นก็ยังแข็งไม่ต่างอะไรจากหิน หัวใจแห่งพฤกษาอยู่ด้านล่างไม่กี่เมตรเจ้าเมื่องอซีพูดขึ้น หวังเย่าพยักหน้าและเอามีดทมิฬออกมาเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตัดมันเขาไม่เคยเห็นหัวใจแห่งพฤกษามาก่อนไม่รู้ว่ามันหน้าตาเป็นแบบไหนเพื่อที่จะไม่สร้างเสียหายให้กับมันเขาจึงต้องระวัง แม้ว่าไม้จะแข็งแต่มีดทมิฬก็คมอย่างมากมันทำขึ้นมาจากเหล็กทองทมิฬมันทั้งหนักและแข็ง แน่นอนว่าการตัดต้นไม้แบบนี้หวังเย่าไม่ได้ทำด้วยตัวเองเขาได้สั่งให้หงอคงจัดการแทนเขา หงอคงจับมีดทมิฬไว้แน่นผ่านไปไม่กี่นาทีมันก็ตัดไม้ไปถึงตำแหน่งที่ใกล้กับหัวใจแห่งพฤกษ์ได้ หงอคงพอแล้วหวังเย่าและเจ้าเมื่องอซีเดินเข้ามาดูและพบว่าใจกลางลำต้นนี้มีก้อนที่คล้ายกับรังไหมอยู่ผิวของมันราบเรียบและเปล่งแสงสีแดงอ่อนๆออกมา หวังเย่าแผ่จิตเข้าไปสำรวจด้วยความสงสัยจากนั้นเขาก็ยิ้มออกมาเขารู้สึกได้ถึงพลังที่แปลกประหลาดมันอาจจะอธิบายได้ว่ามันคือพลังชีวิต เขาหยิบหัวใจแห่งพฤกษาขึ้นมาเมื่อสัมผัสกับมันแล้วเขาก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นราวกับเลือดอุ่นๆที่ไหลผ่านมือเขา มันเป็นยังไงบ้างเจ้าเมื่องอซีแสดงสีหน้าแปลกใจออกมาแม้ว่าเธอจะไม่มีการรับรู้ทางจิตแต่หัวใจแห่งพฤกษาก็ยังแผ่พลังชีวิตออกมาให้เธอรับรู้ได้แต่แค่ว่าเธอไม่อาจจะดูดซับมันได้ หวังเย่าไม่ได้ตอบกลับเขารีบใช้ระบบเพื่อตรวจสอบมันทันที ตาของเขาส่องประกายแสงสีทองออกมาก่อนที่จะมีข้อมูลปรากฏขึ้นในหัวของเขา แจ้งเตือนค้นพบหัวใจแห่งพฤกษาของต้นไม้กินเลือดมันอยู่ระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นต้นมีพลังชีวิตมหาศาลมันสามารถยกระดับธาตุไม้ของสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้การตรวจสอบของระบบนั้นมีข้อจำกัดมันต้องตรวจสอบคลื่นพลังของสิ่งมีชีวิตเท่านั้นอัญมณีความทรงจำหินที่หงอคงอยู่รวมไปถึงหัวใจแห่งพฤกษาตรงหน้านี้ล้วนแต่มีคลื่นพลังชีวิตดังนั้นมันจึงสามารถตรวจสอบได้ หัวใจแห่งพฤกษามีพลังชีวิตที่สามารถเพิ่มระดับธาตุไม้ของสิ่งมีชีวิตได้มันก็เหมือนกับบัวหิมะน้ำแข็งที่ฉันเคยให้เธอมันอยู่ระดับศักดิ์สิทธิ์ด้วยซึ่งมันเป็นระดับเดียวกันกับบัวหิมะน้ำแข็งสรุปมันคือของดีแต่เราไม่อาจจะใช้มันได้ หวังเย่าส่งหัวใจแห่งพฤกษาให้กับเจ้าเมื่องอซีตอนนี้มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเขาเขาควรยกมันให้เธอจะดีกว่าอย่างน้อยมันก็ช่วยในการดูแลสวนได้บ้าง เจ้าเมื่องอซีรับมันมาด้วยความแปลกใจจากนั้นเธอก็ยิ้มออกมาอย่างพอใจราวกับสาวน้อยที่ได้รับของขวัญ เมื่อได้หัวใจแห่งพฤกษามาแล้วหวังเย่าก็มองไปที่รากของต้นไม้และพบว่าลึกลงไปนั้นรากของต้นไม้กำลังปกป้องอะไรบางอย่างอยู่ หวังเย่าพุ่งลงไปที่พื้นก่อนจะใช้ลูกแก้ววิญญาณดินขุดดินใกล้ๆกับรากของมันออก สิบเมตร ห้าสิบเมตร เมื่อขุดลงมาได้ถึงหนึ่งร้อยเมตรหวังเย่าก็พบกับลูกบอลขนาดใหญ่มันเป็นรากนับไม่ถ้วนพันรวมกันจนกลายเป็นลูกบอล ที่น่าแปลกใจที่สุดคือรากพวกนี้เหมือนจะยังขยับอยู่ หวังเย่าและเจ้าเมื่องอซีอดไม่ได้ที่จะมองหน้ากันจิตของต้นไม้กินเลือดนั้นถูกทำลายไปแล้วต้นไม้เองก็ถูกโค่นแต่รากของมันยังขยับได้อยู่มันมีวิญญาณของตัวเองหรือว่าต้นไม้นี่ยังไม่ตายมันอาจจะเหมือนกับต้นไม้อื่นๆที่แม้ว่าจะโดนตัดแต่ก็ยังมีพลังชีวิตอยู่หากปล่อยให้ต้นไม้นั้นอยู่ต่ออีกไม่กี่ปีมันก็อาจจะงอกกลับมาได้ดังเดิม หวังเย่าไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ด้านในแต่เพื่อความปลอดภัยเขาจึงถอยห่างออกมาก่อนจะใช้ใบมีดลมตัดรากไม้ออกแต่เขาก็พบว่ารากพวกนี้กลับแข็งอย่างมากเขาต้องใช้พลังอย่างมากกว่าจะตัดมันออกได้ รากที่ถูกตัดขาดออกไปนั้นถูกลมพัดออกไปจนเผยให้เห็นสิ่งของด้านในมันเหมือนกับที่เจ้าเมื่องอซีบอกมาจริงๆมันคือซากศพที่คล้ายกับผลึกขนาดเท่ากับกำปั้นเด็กทารกผิวของมันเป็นสีขาวแต่มีบางอย่างที่เหมือนกับเส้นเลือดปูดปนออกมาหากมองดูใกล้ๆแล้วจะพบว่าเส้นเลือดนั้นเลื้อยไปมาอย่างช้าๆราวกับงู หวังเย่าใจสั่นขึ้นมาอย่างไร้เหตุผลเขาอดไม่ได้ที่จะถอยกลับออกมาก่อนจะแผ่การรับรู้ทางจิตออกไป เมื่อจิตปะทะกับผลึกนั่นหวังเย่าก็รู้สึกได้ถึงเสียงคำรามและตัวตนที่ราวกับปีศาจกำลังกลืนกินจิตของเขาเข้าไป เสียงที่ดังขึ้นมานั้นไม่ได้ดังขึ้นมาจากดินเสียงนี้ฟังดูแปลกประหลาดไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่มันกลับดังขึ้นมาในใจเขาแทน เจ้าเมื่องอซีกรีดออกมาเมื่อเธอจ้องดูมันชัดๆใบหน้าของเธอซีดเผือดไปทันทีเพราะรู้สึกกลัวขึ้นมา หวังเย่าสิ่งนี้มันน่ากลัวเกินไปเราทำลายมันจะดีกว่าเจ้าเมื่องอซีพูดขึ้นมาด้วยเสียงที่สั่นเครือ หวังเย่าเองก็สีหน้าไม่สู้ดีนักซากศพที่คล้ายผลึกนี่กล้ากลืนพลังจิตของเขามันเป็นตัวตนที่แปลกประหลาดจริงๆดูเหมือนนะว่ามันมีเหตุผลที่ต้นไม้กินเลือดจะใช้รากห่อสิ่งนี้เอาไว้บางทีมันอาจจะไม่ใช่เพื่อปกป้องซากศพนี้แต่เพื่อปกป้องตัวมันเองไม่ให้มันบาดเจ็บเพราะซากศพ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ยิ่งยุ่งยากเข้าไปใหญ่เพราะแม้แต่ต้นไม้กินเลือดก็ไม่อาจจะทำอะไรมันได้เดาว่ามันคงไม่ง่ายดายอย่างแน่นอน หวังเย่ากัดฟันแน่นและลองใช้ระบบตรวจสอบดูแต่ก็พบว่าระบบไม่ตอบสนองชัดแล้วว่าซากศพนี่ไม่มีพลังชีวิตอยู่ ไม่มีคลื่นพลังชีวิตแต่เป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตหวังเย่าสับสนยิ่งกว่าเก่าจากนั้นของตาเขาก็ได้ส่องประกายแสงสีทองออกมาเขาได้ใช้ skill เนตรอัคคีมาตรวจสอบแทน ตาของเขาจับจ้องไปที่ผลึกนั่นเขาไม่ใช่แค่เห็นร่างของมันแต่ยังเห็นเงาเลือดที่ไหลเวียนอย่างต่อเนื่องก่อนจะเปลี่ยนเป็นใบหน้าอันน่ากลัว เมื่องอเอ๋อบางทีมันอาจจะเป็นซากปีศาจอ หวังเย่าไม่รู้ว่าจะเรียกมันยังไงดังนั้นเขาจึงตั้งชื่อมันว่าซากปีศาจอแทน ซากคือสิ่งที่ตายไปแล้วมันไม่มีคลื่นพลังชีวิตแต่มันยังทำให้ผู้คนเกิดความกลัวและคอยสูบจิตของผู้คน และซากปีศาจอคือสิ่งชั่วร้ายที่ปีศาจอให้กำเนิดขึ้นมามันน่ากลัวอย่างมากซากศพนี่ดูเหมือนจะเป็นตัวตนแบบนั้น สีหน้าของเจ้าเมื่องอซีเปลี่ยนไปทันทีแม้เธอจะไม่เข้าใจว่าซากปีศาจอนี้หมายถึงอะไรแต่ตอนนั้นเองซากศพกลับลอยขึ้นพร้อมกับมีเสียงที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจดังขึ้นมา สายตาของหวังเย่าเย็นชาขึ้นมาทันทีซากปีศาจอนี่กล้าที่จะสร้างปัญหาต่อหน้าเขางั้นมาลองดูกันว่าใครจะแกร่งกว่ากันตอนที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดร่างของตือโป้ยก่าย เขารู้ว่าอัญมณีความทรงจำสามารถใช้กับตัวตนที่เป็นจิตวิญญาณได้ ดังนั้นหวังเย่าจึงไม่ได้กลัวซากปีศาจอนี่แล้วการเผชิญหน้ากับตัวตนที่ไม่รู้จักอาจจะทำให้คนเรากลัวไปโดยปริยายแต่เมื่อหวังเย่ารู้ถึงบทบาทของอัญมณีความทรงจำแล้วเขาก็ไม่กลัวมันอีกต่อไป อีกอย่างแล้วตอนนี้ซากปีศาจอก็ทำได้แค่ส่งเสียงน่ารำคาญออกมาก็เท่านั้น เจ้าเมื่องอซีกัดฟันแน่นและพูดขึ้นฉันจะลองดูว่าฉันจะจัดการกับมันได้หรือเปล่า เธอสะบัดมือพร้อมกับมีน้ำแข็งก่อตัวขึ้นมาพุ่งเข้าใส่ซากปีศาจอนั่น ในเมื่อมันถูกกรากไม้กักขังเอาไว้งั้นบางทีมันอาจจะถูกน้ำแข็งผนึกไว้ได้ ธนูน้ำแข็งจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าใส่ซากปีศาจอนั่นทันทีแต่ในระยะสิบเมตรจากซากปีศาจอนั่นน้ำแข็งกลับถูกกันเอาไว้ด้วยพลังบางอย่างและไม่อาจจะเข้าไปได้ หวังเย่าแปลกใจน้ำแข็งพวกนี้อ่อนแอเกินไปหรือไงเจ้าเมื่องอซีเหมือนจะคาดการไว้อยู่แล้วเธอทำการควบคุมน้ำแข็งอีกครั้งก่อนจะส่งมันให้พุ่งไปยังซากปีศาจออีกครั้ง แน่นอนว่าเธอเดาถูกครั้งนี้ธนูน้ำแข็งได้พุ่งเข้าไปหาซากปีศาจอนั่นแม้ว่าจะมีพลังบางอย่างคอยขัดขวางเอาไว้อยู่แต่ลูกธนูก็มีพลังพอที่จะทะลวงผ่านพลังนั้นไปได้ แม้ว่าซากปีศาจอนั่นจะไม่มีพลังชีวิตแต่ก็มีความคิดเป็นของตัวเองราวกับว่ามีปีศาจออยู่ด้านในเมื่อเห็นว่ามีธนูน้ำแข็งพุ่งเข้ามาเพื่อกำจัดมันมันก็ได้ทำลายธนูน้ำแข็งเพื่อที่จะเอาตัวรอด ฉันไม่คิดว่าแกจะมีความสามารถแบบนี้แต่ยังไงซะฉันก็จะทำลายแกให้ได้หวังเย่าพูดขึ้นมา กาฟิลพุ่งเข้าใส่ซากปีศาจอและใช้กรงเล็บที่รุนแรงเข้าโจมตี ซากปีศาจอนั่นหลบได้อย่างว่องไว กาฟิลจึงพุ่งเข้าไปอีกรอบและใช้กรงเล็บเข้าโจมตีอีกครั้งแต่ก่อนที่จะได้ใช้กรงเล็บโจมตีจู่ๆมันก็เหมือนกับหมดสติไปชั่วครู่ซึ่งทำให้ซากปีศาจอนั่นหนีรอดไปได้ สีหน้าของหวังเย่าบิดเบี้ยวไปคิดจะหนีงั้นหรือ เมื่อมันอยากที่จะหนีงั้นก็ลองใช้ลูกธนูไฟจัดการมัน ลูกแก้ววิญญาณไฟมีพลังไฟหลงเหลืออยู่ไม่มากแต่ก็เพียงพอให้เขายิงลูกธนูไฟออกไปได้หลายลูกอยู่ ลูกธนูไฟถูกยิงเข้าใส่ซากปีศาจออย่างรวดเร็ว ด้วยการที่ในอากาศมีพลังธาตุไฟอยู่จึงทำให้มันสามารถรู้ตำแหน่งของซากปีศาจอนั่นได้ง่ายราวกับโดนล็อกเป้าเอาไว้ ความเร็วของลูกธนูไฟนั้นรวดเร็วเป็นอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้นด้วยระยะทางที่สั้นแบบนี้จึงทำให้ยากที่ซากปีศาจอนั่นจะหลบหนีไปได้ บึ้มมอมอ ลูกธนูไฟได้ปะทะกับมันจนเกิดการระเบิดขึ้น หวังเย่ากลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น เขาจึงได้ใช้ skill เนตรอัคคีมองผ่านเปลวไฟที่กระจายไปทั่ว ก่อนจะพบว่าผลึกซากปีศาจอนั่นเริ่มแอตกออก ก่อนจะถูกเผาจนกลายเป็นเถ้า แต่ทว่าบางสิ่งที่มีขนาดเท่ากับเม็ดข้าวสีเลือดกลับไม่ถูกทำลายลงไป มันยังฝ่าเปลวไฟพุ่งออกไปเพื่อหลบหนี แน่นอนหวังเย่าจะยอมปล่อยมันไปได้ยังไง ซากปีศาจอนี่แปลกประหลาดเกินไปหากมันฟื้นฟูตัวเองได้ งั้นเดาว่ามันอาจจะส่งผลกระทบเกินกว่าจะคาดถึง แม้ว่าเขาจะมีวิธีจัดการกับมันแต่นอกจากเขาแล้วก็ยังมีทหารรับจ้างคนอื่นๆในมิติดวงจันทร์แห่งนี้ด้วยจิตที่หลงเหลือของปีศาจอนี้อาจจะแทรกซึมเข้าไปบังคับจิตใจของคนได้ แค่คิดก็น่ากลัวแล้ว แต่หวังเย่าไม่อาจจะไล่ตามมันทัน จึงได้แต่ใช้ลูกธนูไฟเขาโจมตีมัน ตูมมอมอเมล็ดข้าวสีเลือดนั่นหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่อาจจะสลัดการโจมตีได้หมด มันยังคงโดนโจมตีอย่างต่อเนื่อง แม้จะไม่ได้รับความเสียหายหนักหน่วงอะไร แต่สุดท้ายก็ยังร่วงลงมาจากท้องฟ้า หวังเย่าเห็นแบบนั้นก็สร้างชั้นลมเข้าไปห่อหุ้มมันทันที เมล็ดข้าวสีเลือดตอนนี้เหลือแค่เศษสีแดงที่แผ่พลังของปีศาจอออกมา แต่ภายใต้พลังจิตของหวังเย่ามันก็ไม่อาจจะส่งพลังจิตอันชั่วร้ายออกมาภายนอกได้ หวังเย่าเรียกลูกไฟออกมาตั้งใจที่จะเผามัน แต่เศษสีแดงนั้นกลับบิดเบี้ยวไปแค่เล็กน้อยราวกับไม่ได้รับผลกระทบจากไฟเลย หรือว่าจิตปีศาจอโดนฉันทำลายไปแล้วงั้นหรือ อัญญประกาศคู่ ตอนนี้เศษสีแดงกลับอยู่นิ่งจิตปีศาจอด้านในเหมือนกับโดนฆ่าไปแล้ว มันไม่มีจิตชั่วร้ายอีกแต่ถึงอย่างนั้นร่างของมันก็ยังมีคุณสมบัติของปีศาจออยู่ หวังเย่ายื่นมือออกไปคว้ามันไว้ เขารับรู้ได้ถึงคลื่นพลังของปีศาจอที่แผ่ออกมาราวกับต้องการเข้ามาในตัวเขา หวังเย่าขมวดคิ้วและรีบใช้ skill ของหงอคงเพิ่มพลังให้กับร่างกายเพื่อจะขับไล่คลื่นพลังปีศาจอนี้ออกจากตัว หวังเย่าเป็นยังไงบ้าง เจ้าเมื่องอซีมองหวังเย่าด้วยความกังวล ตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง มันไม่ใช่ของที่ดีดูเหมือนว่ามันจะแข็งแกร่งจนแม้แต่ไฟของฉันก็ยังทำอะไรมันไม่ได้ หวังเย่าพูดจบก็เอากล่องหยกออกมาก่อนจะเก็บเศษนั่นเข้าไปในกล่องหยก นายท่าน ตือโป้ยไก่ส่งข้อความหาหวังเย่า หวังเย่าเลิกคิ้วด้วยความสับสนแต่ไม่นานเขาก็เผยท่าทียินดีออกมา ตือโป้ยไก่ส่งข้อความมาบอกเขาว่ามันขอเศษของผลึกนี้ ดูเหมือนว่าเศษแค่นี้จะมีประโยชน์ขอต่อมันอย่างมาก สุดท้ายหวังเย่าก็ตอบตกลง ขอบคุณมากนายท่าน ตือโป้ยไก่ขอบคุณออกมาก่อนจะก่อตัวเป็นหมอกดำพุ่งเข้าหาเศษผลึก หมอกดำของมันหายไปทีละนิดนิดดูเหมือนว่าจะแทรกเข้าไปอาศัยอยู่ในเศษนั้น สุดท้ายหมอกดำก็หายไปจนหมดเศษสีแดงในมือสั่นไหวจนหลุดออกจากฝ่ามือของหวังเย่า มันพยายามที่จะบินมันบินไปมาด้วยความเร็วสูงกว่าเสียงซึ่งไม่ได้ด้อยกว่าความเร็วของลูกธนูไฟเลย หวังเย่าหรี่ตาลงและครุ่นคิดทันที ตือโป้ยก่ายเหมือนจะอยากใช้เศษผลึกเล็กๆที่เหมือนก้อนเพชรนี่เป็นร่างกายของมัน เพราะร่างหมอกของมันยังอ่อนแอและบาดเจ็บได้ง่าย ในร่างเงาเองก็เหมือนกันด้วยการที่ก้อนเพชรเล็กๆนี่แข็งอย่างมากมันแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะถูกทำลาย ก้อนเพชรนี่คือสิ่งที่ซากปีศาจอได้ทิ้งเอาไว้ เมื่อตือโป้ยก่ายเข้าไปในซากของปีศาจอ มันจะไม่ได้รับผลกระทบจากคลื่นพลังปีศาจองั้นหรือ เรื่องนี้ทำให้หวังเย่ากังวลอยู่สักพัก